รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วัดญาณสังวราราม สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เกิดแต่พระบุญญาธิการ แห่งองค์สมเด็จพระภัทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จบุรพบรมพระมหากษัตริย์ และพระราชวงศ์ในมหาจักรีบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ ความดี คนอันดีทำได้ง่าย วัดญาณสังวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร สังกัดธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นองค์ประธานจัดสร้าง ในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2521 วัดญาณสังวราราม ได้รับการประกาศตั้งชื่อ เป็นวัดในพระพุทธศาสนา และวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2523 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา วัดญาณสังวราราม สร้างขึ้นให้เป็นสถานที่ปฏิบัติสมถะและวิปัสสนา เพื่อประโยชน์แก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ในทางการศึกษาอบรมพระธรรมวินัย และการบำเพ็ญอเนกกุศล ปัจจุบัน วัดญาณสังวราราม มีเนื้อที่รวม 366 ไร่ 2 งาน 11 ตารางวา โดยมีพระเดชพระคุณ พระธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกกรุงเทพ รักษาการเจ้าอาวาส วัดญาณสังวราราม มีการวางแผนผัง และรูปแบบสร้างภูมิทัศน์ในการสร้างวัด ให้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม แหล่งท่องเที่ยวภูมิปัญญา เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แบ่งเป็นเขตพุทธาวาส สถานที่ตั้งปูชนียสถาน โบราณวัตถุ เขตสังฆาวาส ส่วนแรกมีพื้นที่ส่วนล่างและพื้นที่ส่วนบน ประกอบด้วยพื้นที่เขาชีโอนและเขาชีจันทร์ และส่วนหลังใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างเสนาสนะ กุฏิที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร เขตโครงการพระราชดำริ เป็นสถานที่โครงการพระราชดำริ มีเรือนรับรอง อ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรกรรม โรงพยาบาล ศูนย์สมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวรารามเพื่อผู้สูงอายุ เขตอุบาสกอุบาสิกา เป็นสถานที่ตั้งศาลาโรงธรรม ที่พักอาศัยของบรรดาพุทธศาสนิกชน ผู้มาอยู่ประพฤติธรรม รักษาศีล ฟังธรรม ปฏิบัติจิตภาวนา พระอุโบสถ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้น ลักษณะทรงจีน หลังคามุงกระเบื้องเคลือบ หน้าบัน ลายปูนปั้น สร้างน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีมหาราช โดยดัดแปลงจากแบบพระอุโบสถเก่าคณะรังสี วัดบวรนิเวศวิหาร มีสมเด็จพระพุทธญาณเรศ พระพุทธปฏิมาประธานประจำพระอุโบสถ ถัดขึ้นไปจากพระอุโบสถ เป็นที่ตั้งของพระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์ สร้างน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์ มีความหมายว่า พระเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุเพื่อความพิพัฒนาสถาพร แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ น้อมเกล้าถวายพระบรมราชจักรี พระมหามณฑปพุทธบาท ภปร สก มีขนาดกว้าง 9 เมตร สูง 33 เมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระมหากรุณา พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปร และพระนามาภิไธยย่อสก ประดิษฐานที่องค์พระมหามณฑป โปรดเกล้าให้สร้างบนพื้นที่ยอดเขา ศาลาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นศาลาอเนกประสงค์ สูง 3 ชั้น สร้างถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ 90 พรรษา ติดกันเป็นเจดีย์พุทธคยาสถานที่จำลองธรรมสังเวชตรัสรู้จากประเทศอินเดีย อเนกกุศลศาลาหรือที่รู้จักทั่วไปในนามวิหารเซียนมีชื่อในภาษาจีนว่าต้าผู้อี่หรือต้าฟู่เวียน มีความหมายว่าสถานที่ซึ่งมีบรรยากาศดังสวงสวรรค์ก่อกำเนิดจากแรงบันดาลใจของอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทีของชนชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยที่มีต่อประเทศชาติราชวงศ์และองค์พระมหากษัตรา มีการตกแต่งและจัดแสดงโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุ ผสมผสานศิลปะและวัฒนธรรมไทยจีนเข้ากันได้อย่างกลมกลืน กล่าวได้ว่าวัดญาณสังวรารามคือขุมปัญญาเพื่อมหาชนก่อกำเนิดขึ้นจากความกตัญญูกตเวทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันอุทิศให้สมเด็จบูรพบรมมหาจักรีวงศ์ทุกพระองค์ตลอดบูรพบรมพระมหากษัตริย์ผู้กู้เอกราชปกบ้านป้องเมือง
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะได้นำน้องสามเณร ออกไปธุดงค์ที่วัดญาณสังวรารามอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ได้ทรงมีพระราชศรัทธาสร้างถวายเพื่อบูชา พระคุณในพระอภิบาลคือเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว วัดญาณสังวรารามนั้นถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญยิ่งเริ่มต้นจาก ป่ามันสำปะหลังดินแดงๆธรรมดานี่แหละ โยมคุณหญิงนิธิวดีอ้นตระการ ซึ่งตอนนั้นเป็นที่ของท่าน มีศรัทธาในเจ้าพระคุณสมเด็จ ยกที่มาถวาย ว่าเจ้าพระคุณสมเด็จอยากจะ พัฒนาอยากจะสร้างวัด หรือสร้างอะไรก็ตามที ก็ขอให้เจ้าพระคุณสมเด็จได้ สามารถสร้างได้ตามอัธยาศัย เมื่อทราบดังนี้แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่ง ตอนนั้นก็ พระชนมายุ 60 กลางๆพระชนมายุ 60 กลางๆก็ได้ ทุ่มเทสร้างวัดญาณสังวรารามแห่งนี้ ควบคู่กันไปกับการสร้างวัดที่วัดรัชดาภิเษกอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งได้สร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ยังมีสร้างวัด พุทธวิมุตติวัดวังผู้ไซ นะและยังมีวัด ล้านนาญาณสังวรารามพร้อมๆกัน แต่ว่าวัดที่ทรง ทุ่มเทมากที่สุดก็คือ วัดญาณสังวรารามแห่งนี้ โดยที่กปร.หรือว่าโครงการประสานงานอันเนื่องมาจาก พระราชดำริได้เข้ามา เกี่ยวข้องด้วยสนับสนุนทำให้การพัฒนาพื้นที่เนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ท่านหลายจะสังเกตเห็นว่า พื้นที่พัฒนาจากเดิมที่เป็นป่ามันสำปะหลัง ก็กลายเป็น วัด เป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นเขต ท่องเที่ยวก็มีเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงเรียน เป็นเขตสัตว์ป่านะเป็นพุทธอุทยาน เขาชีจันทร์เขาชีโอนก็เป็นเขตธุดงคสถานสำหรับ พระภิกษุกรรมฐานเป็นสถานที่เงียบ แล้วก็ยังมีพระตำหนักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่นั่นด้วยคืออยู่ชั้นล่าง มีพระพุทธมณฑปภปรสกมณฑปพระพุทธบาทภปรสก และมีพระธาตุพระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีพระอุโบสถพระพุทธญาณเรศ ประดิษฐานอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นอกจากนั้นก็ยังมีศาลากวสว สำหรับ ศาลามวกสท ศาลาสมเด็จพระศรีนครินทร์ พระวิหารใหญ่ชื่อว่าพระวิหารพระศรีอริยเมตไตร และยังมีพระพุทธ มหาเจดีย์ พุทธคยา ยังแบ่งเขตออกไปอีกเป็นเขต สำหรับอุบาสกอุบาสิกามาอยู่ปฏิบัติธรรม และก็เป็นเขตพระสงฆ์มีกุฏิ45 หลังมีพระภิกษุสามเณรที่อยู่อาศัยจำพรรษาปีหนึ่งก็ประมาณ 70-80 รูปในพรรษาถ้านอกพรรษาก็ประมาณ 50 รูป อาหารการกินที่อยู่อาศัย เนื่องจากว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้ทะเลส่วนใหญ่แล้วประชาชนซึ่งไปเที่ยวพัทยานาจอมเทียนนะไปเที่ยวสัตหีบไปเที่ยว ชายทะเลก็ส่วนใหญ่ก็มักจะแวะ ไปที่วัดญาณสังวรารามได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ตอนนี้ ถ้าท่านทั้งหลาย ไป ที่วัดญาณสังวรารามเมื่อ 30 ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อาตมาภาพยังเป็นสามเณรองค์น้อยได้ตามเสด็จเจ้าพระคุณสมเด็จ ไปที่นั่นตั้งแต่เริ่มแรก ก็เห็นความแตกต่างพวกเราได้ช่วยกัน รดน้ำพรวนดินปลูก ต้นไม้ ตั้งแต่ต้นยางต้น สัก ต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กต่างๆเนี่ยเราปลูกกันลงไป บัดนี้เวลากลับไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าแต่ละต้น30 ปีต้นยางขนาดเนี้ย ขึ้นไปต้นไม้ใหญ่ๆต้นตะเคียนต้นประดู่ต้นมะค่าเกิดขึ้นมากมาย นอกจากนั้นวัดญาณสังวรารามยังได้เป็นวัดที่ มีกิจกรรม สำคัญคือการอบรมเยาวชน เรียกว่าเดือนหนึ่ง มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันเว้นวันนะ นักเรียนในเขตภาคตะวันออกรวมทั้งในกรุงเทพมหานคร เช่นโรงเรียนสาธิตเกษตรเป็นต้นก็จะ ไปใช้ สถานที่แห่งนี้เป็นที่อบรมเยาวชนความสวยงามของวัดญาณสังวราราม ได้ขึ้นชื่อจนถึงขนาดว่าได้บรรจุเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ของ องค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นใกล้ๆกัน ก็ยังมีวิหารเซียน ซึ่งอาจารย์เซียนสง่ากุลกอบเกียรติเนี่ย ได้ สร้างขึ้นมาแล้วก็ ถวายทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอยู่ในมูลนิธิชัยพัฒนา อันนี้ก็เป็น ที่เก็บ สิ่งมีค่าจากประเทศจีน เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่าง ไทยกับจีนได้เป็นอย่างดี สรุปแล้วก็คือว่า สิ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เป็นสิริมงคลเนี่ยรวมอยู่ณวัดญาณสังวรารามแห่งนี้อย่างมาก เลยถัดออกไปนิดนึงเราก็จะได้เห็น หน้าผาซึ่งมีรูปเป็นพระพุทธรูปเป็นหน้าผาเขาชีจันทร์ หน้าผาเขาชีจันทร์นี้เดิมทีนั้น มีการระเบิดก้อนหินเอาไปทำถนนหนทาง อาตมาภาพตามเสด็จไปในช่วงแรกๆนั้นก็ จะได้ยินเสียงระเบิด ตอนประมาณ4 โมง 5 โมงดังตูมตูม ตลอดเวลาทุกวันทุกวันแล้วก็รถก็มาขนเอาก้อนหินไป แต่เนื่องจากว่าอยู่ในเขตพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เลยขอยกเลิกการสัมปทานนั้น แล้วหน้าผาก็ไม่ค่อยจะสวย ก็เลย มี แนวดำริขึ้นมาว่าน่าจะเจ้าพระคุณสมเด็จก็ดำริขึ้นมาว่าน่าจะ แกะสลักเป็นพระพุทธรูปแต่แกะไม่ได้เนื่องจากหินเปราะบางก็เลยยิงเลเซอร์ เป็นเพียง ภาพเขียนเจาะลึกลงไปรูปทรงเป็น ร่องแล้วก็เป็นพระพุทธรูปอย่างที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวัดญาณสังวรารามวันนี้ มีทั้งโรงเรียนมีทั้งโรงพยาบาล มีสถานศึกษามีสถานที่ที่จะให้การอบรมแก่เยาวชนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ เป็นที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาชนิด จากเดิมที่เคยเป็นที่ปลูกมันสำปะหลังแห้งแล้งไม่มีต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียวบัดนี้ได้เป็นดงใหญ่เป็นป่าดงทึบทีเดียวฉะนั้น ก็เลยต้องพาน้องเณรไปเพื่อที่จะให้น้องเณรได้รู้ว่านี่คือวัดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชของเรา และนี่คือวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชศรัทธาสร้าง ก็น่าจะเป็นวัดแรกที่ทรงสร้างรองลงมาก็คือ wat praram9 กาญจนาภิเษกของเราแห่งนี้นะ เพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญเช่นนี้แหละจึงพาน้องเณร ได้มาดู ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ที่ มีการดำเนินมาเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสร้างสรรค์เยาวชนของชาติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมขอเจริญพร
เข้าสู่วันที่ 25 ของการบรรพชาเป็นสามเณร ในคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่น้องๆสามเณรจะออกเดินทางไปค้างแรมนอกสถานที่ในการธุดงค์ณวัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี น้องๆสามเณรจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการธุดงค์ในครั้งนี้อย่างไรบ้าง เราไปฟังกัน
การธุดงค์ก็คือเหมือนการสำรวจโลก แบบไม่ใช้เทคโนโลยีใช้การเดิน และใช้กับชีวิตความเรียบง่าย เดินไปไหนพักตรงนั้น เช่น พักในป่า พักบางคนก็ไปป่าช้า เดิน เดินจนไปป่าช้าเนี่ยครับ ไม่ใช่พักคืออยู่เรียบง่าย ก็ฝึกการเรียบง่ายของเราครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ต้องการแค่สามสิ่ง เอ้ยสี่สิ่ง จีวร อังสะ สบง ประคตเอว แค่นี้ครับ ไม่ต้องเอาไปหมดเลยครับ แล้วก็ต้องเอาบาตรไปด้วย แค่5อย่างนี้ พระสามารถอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยี แต่เวลาคุณเห็น เวลาคนอื่นไปไหน กระเป๋าเสื้อผ้า นู่นนี่นั่น เครื่องแต่งหน้า แต่พระ ง่ายๆสบง อังสะ จีวร แค่ผืนเดียวพอ
ธุดงค์คือ แบบว่า การที่ เราไปปฏิบัติธรรมที่ป่าครับไป ฝึก ปฏิบัติธรรมที่นั่นนอนที่นั่นกินที่นั่นครับ ต่างมากเลยครับ เพราะว่า ตรงนั้นไม่มีอะไรเหมือนที่นี่เลยครับ ก็ลำบากกว่าที่นี่ครับ เพื่อ ไป ปฏิบัติธรรมที่นั่นครับ ไปฝึกสมาธิหลายอย่างครับ ก็จะทำให้เรา ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ธุดงค์ก็คือการไปข้างนอก ไปจำวัดที่อื่น ที่เขาเรียกว่าธุดงค์ก็คือการที่เราจะ เดินทางไปเพื่อจำวัดที่วัดอื่น แล้วก็ อยู่ที่นั่นแล้วก็ค่อยกลับมาที่นี่ฮะก็คือให้ ไป ที่ป่ารู้ ไปสัมผัสกับ ของจริงความสงบจริงๆก็คือป่านี่แหละฮะ เราก็ต้องไปฝึก นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็เดินจงกรมฮะ ก็ว่าป่านี่คือสถานที่ที่สงบกว่าในเมือง แต่ความสงบไม่ใช่เฉพาะสถานที่อย่างเดียวฮะมันอยู่ในใจเราด้วย ถึงจะเป็นความสงบที่แท้จริงครับผมไปธุดงค์ก็ ถือใส่ผ้าสามชิ้นแล้วก็ฉันมื้อเดียวฮะอังสะสบงแล้วก็จีวรฮะก็ มันเป็นกิจวัตรของสงฆ์ที่มาตั้งแต่สมัย พุทธกาลนะฮะไปเขาจะมีกิจกรรมให้ฮะแต่บางวันก็ถ้าว่างๆก็ ให้ทำอะไรก็ได้ฮะอย่างเช่น นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบางคนก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ธุดงค์ใช่ไหมครับธุดงค์คือต้องเราเนี่ยต้องออกไปในป่า ไปที่อื่นการเหมือนการใส่อะไรนะ จีวรแบบคลุมไหล่ทั้งสองข้างก็คือการไปธุดงค์การไปธุดงค์เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอย่างนี้อย่างเดียวการไปธุดงค์มันคือไปต้องมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ออกไปที่อื่นแล้วเนี่ยเมื่อเรา ไม่มีของเตรียมตัวไปเนี่ยเราต้องจัดอย่างเช่นกุฏิ ธุดงค์เนี่ย เราออกไปแล้วอ่ะเราต้องไปทำความดีให้ทุกคนเห็น ให้เราเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในธรรมอยู่ในศีล สูง10 ข้อไม่งั้นถ้าเราไปธุดงค์คนอื่นก็จะเห็นว่าเราไม่ดีการไปธุดงค์เนี่ยเหมือนเป็นการแสดงธรรมให้กับคนอื่นด้วยแต่ตอนนี้เราไปธุดงค์ในจะไปป่าในวัดยานนี่คือ ผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่ามัน อยู่กลางป่า <laughs> ก็คือ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าการไปธุดงค์เนี่ยผมจะไปแสดงธรรมและปฏิบัติธรรมให้ดีสุดครับ ธุดงค์ใช่ไหมครับการไปธุดงค์เนี่ยก็เหมือนเป็นการปฏิบัติธรรม ธุดงค์เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยมันฝึกการอดทนกินข้าวแค่หนึ่งมื้อ แล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มแค่สามชิ้นเท่านั้นคือ สบงอังสะกับจีวร แต่ปกติถ้าเขาบอกว่า ใส่อังสะ เฉยๆเนี่ย มันจะ ดูไม่สุภาพต้องใส่จีวรด้วยแต่ว่าบางครั้งมันร้อนมากเลยมันก็ต้อง จำเป็นจริงๆการไปที่ดงเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ ยากพอสมควรเพราะว่าพระกับพระเนี่ยต้องไปเคยอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับเณรสำหรับเณรน่ะไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากต้องฉันข้าวมื้อเดียวอยู่ในป่าทำอะไรเอง ไม่มีห้องน้ำต้องเอาอะไรไปเองไม่มีไฟต้องเอากุฏิไปเองก็คือ ตอนนี้ก็เตรียมไฟไปทุกอย่างเตรียมไฟสำหรับไฟฉายครับไปเยอะมากประมาณ30กว่าได้ ก็คือเราต้องมีความพร้อมและเตรียมตัวมากถึงจะไปได้ครับ
ธุดงค์คือการ เดิน ทำสมาธิ ให้เหมือนกับเรา เดินเข้าไปในป่า เดินจงกรมครับ เพราะไปหาความรู้ให้มากขึ้น
<laughs> ก็ การเดินจงกรมการนั่งสมาธิแล้วก็การที่เอาไปเดินในป่าเพื่อจะหาความรู้ครับก็เพราะว่า <coughs> มันเป็นการธุดงค์มันต้องไปหาความรู้ถ้าเราไม่ไปหาความรู้เราก็ไม่สามารถจะ รู้ได้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรครับแล้วถ้าคนอื่นถามเราก็จะไม่รู้ครับก็เพราะว่ามันจะได้มีสติมากขึ้นแล้วก็มีความรู้แล้วก็จะได้ มีปัญญาครับ
ธุดงค์เป็นการรักษา ศีลเจริญศีลภาวนาในป่า เพราะป่าเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่สงบ นอกจากนั้นเนี่ยป่ายังเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะมีความสงบ ไม่เหมือนในเมือง ในเมืองจะมีความชุลมุนวุ่นวายมากมาย ทั้งเสียงรถลา อาคารแสงไฟ แต่ในป่าเนี่ยจะสงบ มีแสงสลัวสลัวสวยงาม แล้วก็มีแค่อย่างมากก็เสียงนกร้อง ที่ไพเราะมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในป่าจะถือว่าดีที่สุดสำหรับการเจริญศีลภาวนา เพราะจะสงบมากครับ กิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาเลือกไปธุดงค์ก็จะมีแต่ทำสมาธิแล้วก็บิณฑบาต ส่วนใหญ่ แต่ก็อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ ธุดงค์เนี่ยจะ หนักกว่าเรียนทั่วไปมาก เพราะว่าเหมือนเป็นการทดสอบว่าสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ไหม ถ้าเกิดอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้อย่างบิณฑบาตล้างบาตรยังไม่เป็นทำอะไรยังไม่ค่อยได้ห่มจีวรยังไม่เป็น ก็เท่ากับว่าการเรียนทั้งหมด1เดือนเนี่ย ไม่มีประโยชน์ ครับ
ธุดงค์คืออะไร ธุดงค์คือ การออกนอกวัด ไปที่อื่นในป่าอะไรอย่างนี้มั้ง ไปทำอะไรในป่าเหรอ ไปปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ นอนจำป่าครับ ไม่ใช่จำวัด เอ้า ก็ถ้าอยู่ที่วัดมันจะเรียกว่าจำวัด แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ป่าเขาจะเรียกว่าจำป่าครับ มาสงบครับ เรียบร้อยมีสัตว์ให้โปรดตั้งเยอะ สัตว์อะไรบ้างนะครับคำตอบ เสืองูควายจิ้งเหลนจิ้งจก มีอะไรคังคก แมลงสาบมั้ง อีกหลาย ๆ อย่างครับ เพื่อแสวงหาความรู้ครับ